พี่น้อง อันนี้ก็มันฝรั่งบดนะคะ ก็มีอยู่ประมาณ นี่ค่ะมีอยู่ประมาณห้า ไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกอะไรเนาะอันเนี้ย นี่นะคะ ถาดเนาะเรียกถาดก็แล้วกันเป็นอยู่ห้าถาดนะคะมันฝรั่งอบเนาะ อันนี้ก็มีแค่อันเดียวเนาะ อันนี้อันเดียวนะคะพี่น้อง เหลือถาดเดียวเนาะ เหลือถาดเดียวแค่นี้เองนะคะอาหารของเราวันนี้ค่ะ อาหารวันนี้คนเด็กมาแปดร้อยกว่าคนนะคะพี่น้องอุ้ย งานเยอะมากงานเยอะมาก อันนี้ก็ผักผักผักนะคะผักเคดยำค่ะอันนี้ก็มัน โอ้ยผักวันนี้หมดเลยค่ะพี่น้อง เนาะ ผักผัก ผักของเรานะคะพี่น้องผักผักผัก เดี๋ยวเรามาเอาผักกันนะคะผัก อันนี้ก็ ผักสดนะคะอันนี้ก็ ผักเคดยำ อันนี้ก็ กะหล่ำแดงเนาะ ผักสดผักสดค่ะ โอ้ ผักสดนะคะอันนี้ก็จะเป็น ผักสดเช่นกันค่ะพี่น้องอันนี้ก็โอ้ ผักสดผักสดมาอันนี้ก็จะทานอาหารเที่ยงกันนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ อาหารเที่ยงของเราผักสดนะคะ สดของเรา อันนี้ก็จะเป็นผักอบของเราเนาะอันนี้อาหารเจพี่น้องอันนี้อาหารเจนะคะ อันนี้ก็เป็นอาหารเจนะคะพี่น้องฮอทดอกเจเนาะ เป็นผักนะคะราดก็ไม่น่าทานมากสักเท่าไหร่เนาะ นี่ค่ะอาหาร วันนี้นะคะ อันนี้ก็ สำหรับคนแพ้นมเนาะใส่น้ำนะคะพี่น้องคนแพ้นมเขาจะไม่ใส่นมนะคะ อันนี้เนาะ นี่ค่ะอาหารของเราอาหารเที่ยงวันนี้นะคะพี่น้อง ก็จะเป็น โรยด้วยชีสเนาะ แล้วก็ซอสมะเขือเทศก่อนแล้วก็โรยชีสข้างบนนะคะพี่น้องน่าทานมาก นี่ อาหารเที่ยงโรงเรียนสวีเดนวันนี้นะคะพี่น้อง อันนี้ก็มันฝรั่งบดนะคะ ก็มีอยู่ประมาณ นี่ค่ะมีอยู่ประมาณห้า ไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกอะไรเนาะอันเนี้ย นี่นะคะ ถาดเนาะเรียกถาดก็แล้วกันเป็นอยู่ห้าถาดนะคะมันฝรั่งอบเนาะ อันนี้ก็มีแค่อันเดียวเนาะ อันนี้อันเดียวนะคะพี่น้อง เหลือถาดเดียวเนาะ เหลือถาดเดียวแค่นี้เองนะคะอาหารของเราวันนี้ค่ะ อาหารวันนี้คนเด็กมาแปดร้อยกว่าคนนะคะพี่น้องอุ้ย งานเยอะมากงานเยอะมาก อันนี้ก็ผักผักผักนะคะผักเคดยำค่ะอันนี้ก็มัน โอ้ยผักวันนี้หมดเลยค่ะพี่น้อง เนาะ ผักผัก วันนี้อาหารโรงเรียนวันนี้นะคะฮอทดอกค่ะฮอทดอกนะคะพี่น้องฮอทดอกโรยด้วยชีสค่ะ อาหารโรงเรียนเราวันนี้นะคะน่าทานโรยด้วยชีสค่ะ แล้วก็ซอสมะเขือเทศนะคะ รสชาติกลมกล่อมพี่น้อง อร่อยมากนะคะ